เงินหมดฮะพูดตรงๆเลย
อืม
มันมีจังหวะที่เงินมันมันเหลือน้อย ซึ่งที่ผ่านมา Sellsuki เองมันจะมีช่วง period หนึ่งที่เรายังไม่ได้มี investor หรืออะไร ของ Sellsuki นะครับ เราเป็นผู้ช่วยด้านการทำ e-commerce ครบวงจรนะครับ โดยคำว่าครบวงจรเนี่ยจริงๆก็คือมาตั้งแต่เริ่ม journey ของของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าสนใจสินค้า สนใจทำการตลาด สนใจเปิดตัวสินค้า รวมไปถึงการโฆษณาต่างๆ ทำให้ลูกค้ารู้จักแบรนด์ของคุณ
และเขามีจุดเริ่มต้นยังไง On day one เนี่ยมันเริ่มต้นมายังไงครับ ทำไมถึงเกิดเป็น Sellsuki ชื่อ Sellsuki มายังไง เรื่องราวในช่วงแรกเป็นแบบไหนครับ
ก็คือจุดเริ่มต้นของบริษัท Sellsuki นะฮะ จริงหลายคนอาจจะเคยคุ้นคุ้นหูหรือได้ยินเรื่องบริษัท Sellsuki ในฐานะที่เป็นทำระบบ Order Management System คือเป็น Chat Commerce ตัวก่อนการนิดนึง ก็คือมาช่วงแรกๆของการที่คนไทยอ่ะเริ่มที่จะมีการค้าขายของบนบนอินเทอร์เน็ตนี่แหละ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากจุดแรกน่าจะเป็นการขายของบน Facebook แต่ว่าถ้าให้นึกถึงว่าทีมของเราอ่ะกลุ่มที่เป็น founder เรามีจุดเริ่มต้นก่อนหน้านั้นอ่ะเกิดจากการลองผิดลองถูกหลากหลายมากเราก็เลยเริ่มต้นจากการทำธุรกิจหลากหลาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคาราโอเกะปุ๊บเห็นแล้วต่อมาก็คือเราทำเว็บขายเสื้อผ้าครับโอ้แตกต่างมาก
ครับ อืม
ต่อมาเราก็แบบไปทำเอ่อพวกนิทานเด็กตอนนี้อีกอีกอีก industry นึงเลยทำนิทานเด็กทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับนิทานเด็กแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยทำไมคนไทยอ่ะสามารถจะซื้อขายของบน
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
Facebook กันได้ยังไงอ่ะแล้ว Facebook มันเป็นแค่ห้องแชทอะตอนนั้นยังไม่มีแบบเป็นไลฟ์หรืออะไรนะ เป็นแค่แบบโพสต์ของแล้วคนก็มาคนก็มาซื้อกัน
อือ ๆ
เชื่อถือได้ยังไงทำไมถึง อีคอมเมิร์ซไม่ค่อยเกิดในไทย แต่ไอ้ chat commerce มันถึงเกิด
อืม
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของของ Sellsuki จากจุดนั้นน่ะเป็นจุดเริ่มต้นของชื่อ Sellsuki ซึ่งเซลเซลมาจากขายสุกิ
อืม
อ่ามันจริงมันมันเป็นคำพ้องเสียงของคำว่าสุกิที่แปลว่ารักนะครับแปลว่ารักการขาย
อืม
เราก็มองว่าเราอยากจะทำระบบระบบหนึ่งที่ช่วยให้แม่ค้าขายของบน
อือๆ ครับ
chat commerce ได้อย่างชัดเจนง่าย happy ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อผู้ขายเพิ่มความสะดวกความสบายให้กับแม่ค้า
จังหวะของ timing มันผมว่าก็มีความสำคัญนะของของเรื่องธุรกิจ
อืม ผมคิดว่าจุด จุด จุดสำคัญที่สุดกับคำถามที่ว่า เราจะรู้ได้ไงว่าไอเดียไหนอะที่มันจะกลายไปเป็น สร้างไปเป็นธุรกิจ แล้วมันสามารถสร้างประโยชน์ แล้วก็สร้างความยั่งยืนได้ ผมชอบอยู่ สอง คำ ก็คือเมื่อกี้ทางคุณนัทได้ให้ไว้ ก็คือเขาบอกว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ควรที่จะต้องมีตลาดที่ใหญ่กว่ามัน Niche Niche เนี่ยมันก็ มันก็ต้องถามว่า ถ้าคุณเป็น Niche แล้วเนี่ย มันก็ต้องมาที่คำถามที่ สอง ก็คือว่า แล้วมันตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนหรือเปล่านะครับ
ใช่
รวมไปถึงว่าวิธีการที่คุณทำเนี่ยมัน
ครับ
flexible มันสมเหตุสมผลไหม มันสามารถเอาไปใช้กับในสถานการณ์ต่าง ๆ นั้นได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เริ่มต้นนะสำหรับใครนะครับที่มีไอเดียและอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ไอเดียของฉันเนี่ยมันจะกลายไปเป็นธุรกิจหรือเปล่า มันสเกลขึ้นเนี่ยมากกว่าเดิมเนี่ย มันทำยังไงครับ อืม มันทำยังไงให้เรากลายไปเป็นที่ยอมรับมากกว่าที่กลุ่มเพื่อน ๆ ของเรา ญาติๆของเราหรือหรือลูกค้าหน้าใหม่แบบจำนวนหนึ่งอะมันกลายมาเป็นคนจำนวนมากๆมาใช้เนี่ยเออมันทำยังไงอืม
อา ครับ โอเค อันนี้จริงๆคำถามนี้มันคำถามวัดใจเลยนะฮะ มันจะตอบสิ่งที่พัดพูดเมื่อกี้ว่าเราเข้ามาคุยกันอยู่ตลอดว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่อะมันใช่หรือเปล่า ช่วงเวลาวัดใจอยู่ตลอดว่าแบบมันใช่เหรอวะ จริงเหรอ จะไปต่อไหมเนี่ย บอกเลยเงินหมดฮะ พูดตรงๆเลย
อืม
มันมีจังหวะที่เงินมันมันเหลือน้อย ซึ่งที่ผ่านมา Sellsuki เองมันจะมีช่วง period หนึ่งที่เรายังไม่ได้มี investor หรืออะไร
ครับ
แล้วจังหวะวัดใจของเราอ่ะมันก็คือจังหวะที่ว่าไม่มีตังค์จะไปต่อไหม กลุ่ม founder เองก็ต้องแบบเชื่อมั่นกันและกัน ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณแบบทุกทุกคน founder ทุกคนที่แบบเราเรามีกันห้าคนนะเนาะ เฮ้ยทำยังไงให้เรายังไปต่อได้ แล้ว
อืม
ไอ้จุดตรงเนี้ยมันมันถึงจะขับเคลื่อน เพราะว่าในความที่เรามีความเชื่อกันและกัน อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่นำพามาถึงทุกวันนี้ ไม่งั้นก็วงแตกไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วพอจุดที่มันกำลังไต่ระดับอะ ไอ้ความเชื่อนั้นน่ะ มันคือเหมือนวิ่งมาราธอนที่ว่า เฮ้ย เราต้องไปให้ถึง
เราน่าจะโฟกัสในเชิง customer experience ที่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งทั้งแพลตฟอร์มที่เป็นเป็น product ของเราหรือ service ที่เราเอามาจุนเจือก็ตามนะครับ เราพยายามสร้าง customer experience ที่ดี พอพอมันสะสมมากพอครับ มันเกิดเป็น reputation หรือเกิดเป็นชื่อเสียง หรือเกิดเป็นความน่าเชื่อถือของมันนะครับแล้วพอพอมันมากพอครับ
อืม
มันเกิดแบบกลายเป็น word of mouth หรือกลายเป็นการปากต่อปาก ที่มันอาจจะไปลดค่า
อืม
cost ของพวก marketing ลง มันเกิดการกระจายตัว เกิดการที่มันพูดไปต่อเนื่องไปครับ มันกลายเป็น earn media มากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วพอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่มันมากพอ มันก็ทำให้สเกลขึ้นไปได้ด้วย เวลาที่เราเราทำกับให้ลูกค้าครับ ไม่ว่าจะ Product หรือไม่ว่าจะเป็น Service ทุก ๆ อย่างของเรา เราพยายามที่จะทำเกินไว้เสมอสมมติลูกค้าอาจจะมี
อืม
requirement หนึ่ง สอง สาม แต่จริงๆในในในใจของ founder ทุกคนจะคิด สี่ ห้า หก หรือ เจ็ด แปด เก้า เผื่อไว้อยู่แล้ว
อื
เรามองลูกค้าเป็นเป็น
มๆๆ
partner มากกว่า เราไม่ได้มองลูกค้าเป็นลูกค้า เราไม่ได้มองเป็นแค่โปรเจกต์
ครับ
เรามองว่าเฮ้ยถ้าเราทำให้เขาประสบความสำเร็จ เดี๋ยวมันก็จะย้อนความสำเร็จนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่มันติดตัวเราอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้บทเรียนเราได้ช่วยเขาเราได้ทำให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยครับสุดท้ายมันจะ return กลับมาที่เราอยู่แล้ว
ลูกค้าที่ปเราประทับใจหรือว่าเราเคยมีแบบโอ้โฮเรื่องราวอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับลองพอจะแชร์ให้เราฟังได้ไหมในยุคนั้น
ก็ ได้ได้เป็นเป็น corporate รายหนึ่งแล้วกันครับ
ครับ
อ่านะครับ ตอนนั้นเข้ามาเข้ามาสนใจในการใช้บริการเป็นแอดมินเพจดูแลตอบตอบแชทนู่นนี่นั่นของเรา
อืมๆครับ
นะครับ แต่อยู่มาวันหนึ่งครับ พนักงานที่ที่ดูแลลาออกจากจาก
อืม
corporate นี้นะครับ ไปอีก corporate หนึ่ง
อืม อืม
เพียงแค่เขาไปสมัครงานได้ แล้วเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร เขาเรียกผมเข้าไปร่วมงานเลย แต่สิ่ง
อืมอืม
สิ่งที่มันเหนือไปกว่านั้นคือเขาไม่ได้จบเพียงแค่เพียงแค่ corporate ที่สองครับ เขาย้ายงานไป corporate ที่สาม
อ๋ออืม
และ corporate ที่สี่ และโดยทั้งสี่ corporate ที่เขาไปครับเขาเอาเราไปด้วยหมดเลย
ไอ้ตอนที่เราลงมือทำจริงๆอะเราได้ใช้มันไหมแล้วถ้าใช้เนี่ยเราเราทำกับมันแบบไหนเออถือว่าเป็นการให้ความรู้กับคนฟัง
คือคือเราเรารู้ได้เลยทันทีครับว่าธุรกิจเนี้ยมันไม่น่าจะรอด
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนตัวผมมองอยากจะแนะนำว่า คือถ้าเป็นเขียนลงกระดาษก็ได้ หรือคิดในสมองก็ได้ ลองทำฟีดเบื้องต้นว่าจริงๆแล้วธุรกิจเราอ่ะมันจะไปรอดไหม ธุรกิจเวลาจะสำเร็จมันจะสองครั้ง ครั้งหนึ่งมันคือในจินตนาการ
ครับ
ส่วนอีกครั้งหนึ่งมันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไม่จินตนาการถึงมันเลย
อืม
หรือเราไม่ได้คิดอะไรถึงมันเลยครับ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ครั้งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยผมว่ามันเป็นไปเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเจ๊งอ่ะมันเจ๊งมันเจ๊งในกระดาษได้ดีกว่า มันดีกว่าไปไปเจ๊งเสียตังค์จริง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแนะนำอันเนี้ยส่วนสำคัญข้อแรกเลย อยากจะให้คิด feasibility เบื้องต้น จะเขียนลงเป็น บี เอ็ม ซี ก็ได้นะครับ Business Model Canvas มันจะมีส่วนที่เป็น
อืม
revenue stream อยู่ข้างล่าง profit and cost อยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
มันทำให้เราเห็นภาพง่าย ๆนะครับ แต่ถ้าเป็นในในส่วนตัวส่วนตัวผมเนี่ยบางทีเราอาจจะแค่คิด feas เบื้องต้นในสมอง ดูว่ามันมันมีความเป็นไปได้ไหมของธุรกิจ
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าไป confirmation ไป proof ในจุดที่ที่เราคิดว่าเรายังมีข้อมูลไม่มากพอ เราเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มาช่วยในการตัดสินใจ
ในเรื่องของการ ช่วงเริ่มต้นนะ เรามีการวางแผนในส่วนของเรายังไงบ้างครับ เพื่อให้ธุรกิจไปต่อได้? อืม
มันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำมันเรียกว่าวางแผนไหม มันเรียกว่าเราทำ feas เราคิดมาดี
ครับ
เราเชื่อว่ามันใช่ และเราก็รีบทำ
อืม
แล้วเราก็เชื่อว่าเดี๋ยวถ้ามันไม่ใช่ เดี๋ยวเราก็จะปิดแผนกเอา มัน มันไม่ต่างกับคอนเซปต์สตาร์ทอัพแบบเขาเรียกว่า
อืม
fail fast เออ มัน มัน มันก็อาจจะตรงกับชีวิตของผมที่อย่างที่เล่าให้ฟังว่าแบบเราทำอะไรกันมาเยอะ แล้วเราก็ปิดปิดเปิดเปิดธุรกิจไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เรามีการคุยเรื่องนี้กันยังไงบ้างครับในช่วงเริ่มต้น เรามีการจัด จัดวางวิเคราะห์อะไรกันยังไง จริงจังอะไรกันไหม แล้วก็มี learning อะไรจากมันบ้าง
แต่ละแผนกก็จะมีความมีมีโจทย์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไรทำอะไรยังไงแล้วก็ส่วนกลางก็ต้องมีความคิดที่ว่าเราจะ
อืม
support แต่ละ บี ยู ยังไงให้ได้
อือฮึ
นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็แต่ละ บี ยู ก็จะมีความเป็น autonomous ก็คือทุกคนต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบที่พี่ๆอาจจะเข้าไปไปไปไกด์ไปอัดฉีดบ้าง แต่ทุกคนต้องขับเคลื่อน แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาต้องขับเคลื่อนแผนกของตัวเองให้ได้
ครับ
เนี่ยคือสิ่งที่เราเราทำ
สิ่งที่สิ่งที่ช่วย management ได้ดีคือเรื่องอย่างที่นันเสริมมาตั้งแต่ข้อที่ข้อที่แล้วนะครับ คือเรื่อง speed มันมันไม่ได้แค่ speed ที่ทำลงมือทำกับลูกค้านะ แต่ speed ของ management ก็มีส่วนสำคัญนะครับ
ครับ
speed ของ management คืออะไรบางทีส่วนใหญ่ครับเราจะได้รับข้อมูลกลับมาถึงเราอะช้า
อืม
แต่ถ้าเราจะแก้ปัญหาได้ดีอะครับเราต้องมีข้อมูลกลับมาถึงเราได้เร็ว เพราะฉะนั้นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งก็คือระบบหรือ dashboard หรือข้อมูลหรืออะไรก็ตามที่เราต้องวางแผนจัดสรรนะครับ พอเราเห็นว่าน้องทำงานไปเราเรามอบความไว้วางใจไว้ให้น้อง เรา dedicate อำนาจให้น้องใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เราในฐานะ
ครับ
management จะต้องรู้ก็คือข้อมูลเหล่านั้นน่ะมันจะต้องถ้ามันมีปัญหาเราต้องรู้อย่างอย่างเร็วอะไรเงี้ยครับพวกนี้ข้อมูลเหล่านี้มันเลยต้องมี
อืม
fast feedback ที่ดี มีระบบ dashboard ที่ดีที่ทำให้เรารู้ข้อมูลได้เร็ว
อืม
เพื่อที่เราจะแก้ปัญหาได้เร็ว